สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อนะเบิ่งแม่เป่าผมให้มา มาเปียก ทุจ้ากันลูกทุจ้ากัน จ้ากัน เอาคือบ่จ้านั่นน่ะ เบิ่งแม่สิเป่าผมให้นี่เบิ่ง เป่าผมให้อีหลาก่อน อย่าหัวเปียก อาบน้ำหาก็ได้เอา อยู่ตีนมันนอนได้ล่ะ บ่นั่งอยู่บนนอน ฮะ พูดดิน พูดดินคือดีเลย ทุจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าจ้างามๆก่อน จ้างามๆก่อนไว้เร็วๆ แม่เป่าให้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวแม่มัดให้ เอาไว้ นั่งลงดีๆนะกวน นั่งลงก่อน สิไปใช้มาเป่าผมก่อนเป่าผมให้แห้งก่อนมาไว้ มาเป่าผมให้แห้งก่อน พี่พี่มาเอาเพียเอาเพีย อ่ะของพ่อบุญเนี่ย บอกไว้สิไปเอากระตุ้นมาให้มา นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งเด้อ เป่าผมให้มันแห้งก่อนนะลูก เห็นบอมันคันนะนี่ยังติดมือลูกนี่ นะ นั่งกับมือลูกก็ เดี๋ยวแม่เอาปั้นให้เดี๋ยวแม่ปั้นให้ ปั้นมาลูกว่า เดี๋ยวแม่ปั้นให้ด้วยอุ้ย ยุงขอบตาลูกบ่ ยุงกัดตาลูกบ่ ไปไป เอามานั่งดีๆดูว่าเฮ้ยนี่ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ทุจ้ากันลูกทุจ้าปลาลุงเหมือนกัน ไปดูไว้ อ่ะนั่งลงแม่สิมัดผมให้ อืมยุงกัดแขนลูกอีกบ่อน ยุงคือดื้อแท้นี่ อ่างปลาลุงอ่างปลาลุงอ่างปลาลุง เอออันยังนั่น ให้ปลาลุงมึงอยู่ให้ปลาลุงมึงอยู่ อ่ะทุจ้าเนี่ยลูกทุจ้า จ้า จ้าลูก จ้าไว้ ไป จ้า จ้าป้าลุง ทุจ้าเด้อ ทุจ้า บ๊ายบาย เฮ็ดได้บ๊ายบาย เว้ยคนยังเดือผักใหญ่แฮะ ป้าป้า ป้า เอาให้แฮะ ให้แฮะ มันเนี้ยมันต่ำหนาแม่ มันเนี้ยมันต่ำหนาแม่จอย เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ห้องไอ้พาบอก คือดื้อแท้ ติดมืออ่ะนี่นะติดมือ คือดื้อแท้ จ่อย นั่งดีนั่งนิ่งแล้วตก เบิ่งคือมัดแค่เบิ่งเบิ่งเอาหางมันแย่มันดังกันวางแย่มันดัง เอ้าคอยแท้หนังยางไป ของพาบ่ ของพา พา เอ้ยป้า เอานั่งลงแม่สิมัดผมให้ลูกนี่ หัวพูนี่ไว้ไว้ อย่าให้อย่าให้แม่อย่าให้แม่ อย่ามาได้ใช้ให้แม่ บ่มัดบ่จับบ่มัดบ่ มึงเนี่ยมันทางหูลูกนะมันทางหูเลยดอก ทางหูเลย เอาบ่ เรื่องอะไรสิมัดผมให้นี่ งานแล้วกัน บ่ให้มัดซับ ดื้อเลยอ่ะ ดื้อเลยอ่ะกินน้ำอ่ะ ที่เสียงรถมีตู้แล้วแบบ เอาไปอยากว่ะแม่กินได้อ่ะ เห็น เอ้ยแก้วเดียวแก้วเดียวหนึ่งดังๆกระเด็มหนึ่งตึงๆกระเด็มหนึ่ง เอาเอาคือเป่าใช่ไหมนะนี่นะ เยอะ อ่า สารวันถอยหลังอะทุจ้าทุจ้า ทุ ทุจ้า ทุจ้าปะลุงทุจ้า บ๊ายบายเออทุจ้าวะทุจ้า ทุ บ๊ายบายเห็นเลยไอ้ไฟไอ้ไฟอ่ะไอ้ไฟก็ไม่อ่ะไอ้ไฟ ว้าย สำลัก ภาษาเฮ็ดกับข้าว ไอ้ไฟอ่ะไอ้ไฟ โอ้ จังเวียนดื้อคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้องแต่ผ้าวันมือแหลม ไอ้ผ้าให้อะค่ะ จักจะชื่อไอ้ผ้าอะไรคะ แมลอนแมลอนแมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ย สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน ยุงกัดคิ้วยุงกัดตาลูกข่อยพี่น้องเอ้ย คนนอนได้ คนนอนได้ อีงอ่ะอ่า จ้ะ ลงไปลงพ่อลงพ่อ มีแน่มีแน่มีแน่ มีแน่มีแน่มีแน่อุ้ยอาบน้ำอยู่วะนี่มีแน่มีแน่ หอมแน่หอมแน่มานี่ มานี่ก็หอมมานี่ ใช่นะเห็นยังเต้นบ่เมลอนเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน ตาหน่อยหน่อยก็หน่อยละหน่อยหน่อยหน่อยละหน่อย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  มัดบ่ลูกผมนะมัดบ่มันทางหูลูกนะไหมเรื่องในสิมัดให้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้แม่สิมัดให้นั่งก่อนนั่งนี่นี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งเด้อ โอ้มัดก่อนลูกมันทางหูไว้เดี๋ยวลูกเกาหูเป็นพิษนะฮะ บ่ให้มัด ลูกสิไปไส ลูกสิไปไสน่ะ จดขอไพ่ไลน์พี่น้องเอ้ยฮะใช่ไปใส่ เออ เบิ่ง อยากนอนนี่บ่ อ่ะ เฮ้ยมือสั่น อะลูกอ่ะ เอาการ์ตูนจ้ะ อ่ะรักกันนู้รักกันนู้ลูกรักด้วยฮะอีหล่าบ่รักเลยบ่ บ่รักการ์ตูนนะบ่รักกันรักกันเออยังรักอยู่บ่ลูกบ่เออรักกันรักกัน จุ๊บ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  จุ๊บแล้วฮะจุ๊บแล้วฮะ จุ๊บแล้วละ สาวหัวผู้เอ้ยอยากมัดก็บ่ให้มัด มาพี่แม่สิมัดผมให้นี่นะ มาไว้ มาสิไปนั่งยังลูกหล่ามอนฮะ ให้สิไปนั่งอยู่ฮะ มานั่งมอนฮะ ว่าขี่เป็นพีนะฮะ มอนนะเมียนมูนมอนนะ เมียนมูน เลย ใช่แล้ว โนโนอ่ะ เบิ่งมันทับตีนเจ้าเด้อเด้อ เอาพี่ลงมามาพี่มาแม่สิมัดผมให้นี่มา บ่งามเด้ผมบ่มัด ขี้ได้เด้ <coughs> ขี้ได้เด้คนบ่มัดผม อ้าวสิมัดให้เลย เบิ่งมันทับตีนนะ ใจแบบนี้อย่าเอาแต่ใจ ให้สิเห็นแนวนี้ เอ้าฮะ มันทับตีน ให้สิเอาแต่ใจ ลูกแม่เอาแต่ใจบ่ได้เด้ มันจอยให้เด้ เบิ่งบางอย่างมาให้นายลำมากินเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใหญ่ได้ยังใหญ่ได้ยัง จะมา นั่งน้องก่อนน้องนั่งก่อนเพิ่งเบิ่ง คนหากิโลเดียวเว้ย เอาแต่ใจ ไปเลยพาให้เด้อ พาสิให้เด้อ อ่าเต้นบ่อ่าเด้อ ม่วนแน่ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ เด้อ บอกพาพาเอ้ยจงแม่มให้น้องเด้อ พาเอ้ยจงแม่มให้วาสนาแน่ ชงชงนมให้ลูกไอ้น้องเนี่ย อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ ไปใกล้พัดลมเด้อ ใช้ลูกใช้ ไปสปาปะปะปะ ปะ เดี๋ยวแม่พาเขาหอกมา มาก่อน พูดจาก่อนพูดจาก่อนเดี๋ยวแม่พาไปพาไปห้อง พูดจาก่อน ถูกก่อน พูดจา พูดจาก่อน โดย อยากเขาหอมบ่เขาหอมน้ำพอบ่โอเคฉันน้องไปพี่น้องเลยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ทุจ้ากันแม่ โอเคเนาะพี่น้องไปแล้วกลับมาสบายดี ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง